Professional อาซิตารีสอร์ทนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับเหล่าซุปเปอร์โมเดลให้เกียรติร่วมถ่ายภาพด้านบนเวที ขอเรียนเชิญ Wow Magazine ครับ ต้องขอขอบคุณไทยแคทวอล์กและน้ำดื่มสิงห์ด้วยนะครับ ที่สนับสนุนแฟชั่นโชว์สุดพิเศษในค่ำคืนนี้นะครับ แฟนคลับครับเป็นยังไงบ้างครับ ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทยังอยู่ไหม ยังอยู่นะครับ ขอเชิญผู้สนับสนุนนะครับร่วมถ่ายภาพด้านบนเวทีนะครับ ไหนใครเป็นคนประมูล ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท เอาปรบมือให้กับคนใจบุญกันหน่อย เก็บภาพร่วมกันนะครับสำหรับ เอ็ม เจ Present Levi's Fashion Show สองพันสิบเจ็ด Thailand นะครับ ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับผู้สนับสนุนหลัก เอ็ม เจ ครับ ขอบคุณ Swiss Hotel ขอบคุณธนพรคลินิก ขอบคุณ Air Asia ขอบคุณชลชน อาร์ตี้ Professional อาซิตารีสอร์ทครับ ขอบคุณนาเดียนาครับ และขอขอบคุณลาซุปเปอร์โมเดลนะครับ Wow Magazine ไทยแคทวอล์กและน้ำดื่มสิงห์นะครับ โอกาสนี้ขอเรียนเชิญนะครับ เหล่านางแบบ ภาพร่วมกันนะครับ ขอเชิญนายแบบนางแบบกิตติมศักดิ์พร้อมกับสปอนเซอร์เก็บภาพร่วมกันนะครับ ขอเรียนเชิญแม่ติ๋วนะครับ ขอเรียนเชิญพี่ไก่ ขอเรียนเชิญแม่ก้อยด้านหน้าอีกสักภาพหนึ่งนะครับ เพื่อเก็บภาพร่วมกันนะครับ ขอเรียนเชิญเลยนะครับ ด้านหน้าเลยนะครับ แม่ก้อยวันนี้สะพรั่งมากทีเดียวนะครับ แม่ติ๋วของเราเนี่ยสุดยอดมากนะครับ ดูดีมากทีเดียวนะครับ ขออนุญาตนะครับ แตงโมครับ เชิญ ผู้สนับสนุนของเราขอเชิญเลยนะครับ สองหนุ่มของเราครับ เชิญด้านหน้าด้วยนะครับ เก็บภาพหมู่กันก่อน ก่อนที่เราจะเข้าสู่ after party เดี๋ยวเราจะมี after party ท่านใดอยากจะร่วม after party กับเรานะครับ ติดต่อได้ที่โต๊ะลงทะเบียนเลยนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเมื่อเสร็จการถ่ายภาพแล้ว เราก็จะขออนุญาตใช้พื้นที่ในห้องนี้สักครู่หนึ่งนะครับ เพื่อเตรียม after party ขอเชิญสองหนุ่มเก็บภาพหมู่ร่วมกันนะครับ ขอเชิญนางแบบนายแบบกิตติมศักดิ์ของเราด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ถ่ายภาพร่วมกับผู้สนับสนุนกันนะครับ วันนี้แต่ละคนอลังการมากนะครับ เชิญพี่เป๊กนะครับ ด้านหน้าอีกสักภาพหนึ่งนะครับ อลังการงานสร้างมาก รู้สึกเวทีของเราจะเก็บภาพไม่พอนะครับ ขอเชิญเลยครับ พี่แชนอยู่กลางเลยนะครับ ขนาบข้างด้วยเหล่านางแบบนายแบบกิตติมศักดิ์กันก่อนนะครับ โอ้อลังการมากขอบคุณมากเลยนะครับ เก็บภาพร่วมกันนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เราได้พบกับคอลเลกชันสุดพิเศษ ประยุกต์และก็ผสมผสานความเป็นไทยนะครับ กับรูปแบบของความสร้างสรรค์ที่อลังการอย่างมากทีเดียวนะครับ พี่หนุ่มครับ สนใจจะประมูลนะครับ เชิญได้ด้านหน้า